พูดออกหน้ากล้องอย่างไรนะคะ ให้รู้สึกมีความมั่นใจครูดีนี่บอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเราเป็นคนใหม่ แล้วเราไม่รู้ว่าจะออกหน้ากล้อง แล้วจะต้องพูดอะไรจะต้องทำมือแบบไหนนะคะครูดีนี่แนะนำว่าเรานะคะเขียนหัวข้อไว้ก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรโน้ตหัวข้อไปก่อน เช่นจะพูดว่าการออกหน้ากล้อง เราก็เขียนหัวข้อว่าการออกหน้ากล้องจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็1 2 3 4แล้วเราก็อาจจะฝึกซ้อมก่อนนะคะ โดยการที่เอากระจกมา หรือไม่ก็อัดเนี่ยแหละค่ะแล้วลองพูดดูนะคะ พูดเสร็จแล้วเราก็บันทึกเก็บไว้ว่าเป็นฉบับร่าง แล้วเราพูดสัก 2-3 คลิป แล้วเอามาเปรียบเทียบมาฟังดูว่าคลิปไหนที่เรารู้สึกชอบตัวเราเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเอากระจกนะคะ อย่างเคล็ดลับของคุณพี่นี่ก็จะเอากระจกมาวางข้างหลังนะคะ แล้วเวลาพูดไปเนี่ยก็จะยิ้มไปค่ะ เพราะจะทำให้เรานะคะ เวลาเราพูดยิ้มไปยิ้มไปเวลาคนฟังเขาก็จะมีความสุขไปกับเราค่ะ ถามว่าเคล็ดลับเหล่านี้เริ่มเข้ามาใหม่ๆทำได้เลยไหม บอกเลยค่ะว่าทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำมืออย่างไร ไม่รู้ว่าจะต้องพูดแบบไหน มันเกรงไปหมดค่ะ แต่ครูพี่นี่ก็ฝึกซ้อมอย่างที่บอกนะคะ ก็คือจดหัวข้อออกมาก่อนว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไร แล้วเราก็ฝึกซ้อมนะคะโดย TikTok เนี่ยง่ายมากๆเลย เราก็แค่กดแต่เราก็บันทึกไว้นะคะทำเป็นฉบับร่างทำไว้สัก 2-3 คลิปนะคะ แล้วเราก็เลือกคลิปที่ดีที่สุด คลิปที่เราเป็นฉบับที่ไม่ดีเราก็ลบทิ้งไป คลิปที่ดีเราก็โพสเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถเอาไปโพสได้ทุกสื่อโซเชียลด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าทำงานครั้งเดียวง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนใหม่ทุกๆคนนะคะ ที่ไม่กล้าออกกล้องแล้วก็ออกแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ไปฝึกซ้อมดูนะคะ มันง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์ให้ครูพี่ดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ